ไผมายุ่งเกี่ยวอีก
เออเจ้าเจ้า
อืมโดยเข้าใจ
เดี๋ยวเจ้ากันนั้นแหละ อย่าเรียบร้อยเลยโอ้ยอย่าบอกโอ้พันมาของหลังของคอยนั่นทำกันทำลงลำบ่เกี่ยว
อืม เออตัวนั้นบ่เกี่ยวผู้ใหญ่
บ่เกี่ยวเขา
ผู้ใหญ่คนอื่นน่ะชุดแล้วแต่เพิ่นอ่ะนะเฮาเกี่ยวกันแต่เฮือนหลังนี้
อืม เกี่ยวแค่เรือดอกนี้
โดย
เพิ่นว่าโอ้บ่กบของคอยนั่นคอยก็มาเกี่ยว
เฮาจ่ายเงินให้เพิ่นเองตัวน่ะเฮาบ่ให้เจ้าเสียอีก
เออ อันนั้นก็ยังตั้งใจไปเมืองเกียรเออแต่นั่นก็ตั้งใจบ่ได้
โดย บ่มีใครมาเว้าอีกวงกบน่ะเขาซื้อ แต่เฮานี่สิจ่ายเงินให้เขา
อ๋อ
อืม แต่เฮาน่ะสิเป็นคนจ่ายเงินให้เขา
อืม
อืม
อ๋อก็ว่ามอบเงินแล้วอ๋อครับ
นับเบิกคักแล้วบ่
นับแล้วจะเพิ่นนับอย่างอีกบ่นี่
เฮานับเอาเจ้าสิบ่ย่อขึ้นบ่
ก็ยอก็ว่าอย่าไปทวงก่อนยังมันแล้วทวงนั้นแล้วมันสอใจก็
อ่า ฮะ
เคยทวงเฮ็ดก่อนทวงก่อนเออนั่นนะ แต่ก็ว่าว่ากูเล่ากับพระว่าพังไปไปหนา
อืม
นี่โยว่าจะว่าว่าว่ากับอืด
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุคนเนาะพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอยตอนนี้ก็ อ่า นัดกันอ่าถือว่า เมื่อเช้านี้ทางประตูเราก็บ่เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นย้านหลายสิ่งหลายอย่างหลายกังวลหลายอันหลายแนว อ่าย้านว่าทางสบุญขายเฮือนแล้วแหละ ย้านแบบมีคนอื่นมาเว้ามาหยังย้านมาเอาเฮือนคืนอีหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะทางประตูเรากังวล ทางสบุญก็เลยว่าบ่ต้องกังวลเพราะว่าเฮาขายนี่เฮาต้องมีลายเซ็นอิหยังคักแน่มีใบอ่ามอบกรรมสิทธิ์คักแน่ อ่าเฮามีหลักฐานพยานเดี๋ยวประตูแล้วก็ อ่าเอิ้นเอื้อยเอิ้นน้องเรามาพี่น้องเอ้ยเพื่อมีหลักฐานพยานนำกันหลายผู้หลายคนเนาะมื้อนี้เพิ่นก็นัดกันสิมาจ่ายเงินพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ทาง ทางพี่ทางน้องก็ติดตามไปเบิ่งนำกันอ่าตอนนี้ก็ญาติพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาหลายคู่หลายคนก็โอ้ยจักกี่จังใดเนาะ อ่า เอาทองใสเอ้ยมาเอาไม้นี่ออกแน่ อ่าพี่เอาเอามานั่งมานั่นนำกัน ไทยทั้งในบ้านเพิ่น อ่ะตอนนี้กับเพิ่นมาเต้ามาโฮมกับเบิดทุกคนเนาะสบายดีเด้อ
ก็ปั่นหมู
สบายดีสบายดีเบิดทุกคน
ปั่นข้าวก็ปั่นหมูญาติเด้อตัวชึกนี่
อืม อืมมา
เออตัวมันหมุนหวมเลย
อ่าเป็นจังไดใช้มาครบเบิดแล้วบ่เอ้ยน้องเจ้าบ่ตู้
ละมันอ่ะ
ใช้ลูกเจ้าเมือง
ละอะไร
ลุง
มาเหือน
มีก็เลยโยมเลย
โจมได้มาครบเบิดแล้วบ่
ยังผู้นึง
mà thôi thôi mà
ยังผู้นึง
ต้องมาคบกันเบิดได้
เออยังผู้นึงยังผู้นึงยังผู้นึง
พี่ยับเข้ามาพี่ทั้งแม่บ้านก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกันพี่มีเพิ่นเตรียมมาเบิดแล้วบ่ใบอีหยังใบ
ไม่ต้องไปน้ำแม่ตี เมีย พยานหลักฐานนะ
บ่ได้บ่มีหยังได้นี่เลย เตรียมไปทางนี้ แต่หมอกเงิน
ไปเอาใบนั่นมาใบ ซื้อขายในรถเฮา
ในปนาเม็ดแม่ยิงครับ
ใบมอบกรรมสิทธิ์
บ่มีทางได้นี่เลย
แม่แม่ไม่รู้
đâu có giỏi đâu
เฮาว่าไปนั่งอยู่โต๊ะจะว่านั่งเขียนดีบ่จ๊ะ
โอ้ยตัวนี้แหละ
อยู่
มา
เขียนดีมันงามอ่ะ
นี่บ่
ทักนี่แล้วก็จึงมานั่งเขียนก็ได้
ไปที่รถเปาะติด
ก็สิจ่ายเงินจ่ายหยังพี่น้องเอ้ย
เมื่อได้น้ำกิน
อ่ะถือว่า
มีแต่มากลื่นชื่อหั่น
อันนี้น่ะเป็นอ้ายเนาะเอาเข้ามาในแม่เจ้าก็มานั่งน้ำกันพี่อันยับเข้าไปเจ้าก็ได้
ค่อยมาซื้อแล้วค่อยมาแล้วเลย
บ่อันโอ้เจ้าน่ะเป็นผู้ซื้อเนาะ อันนี้น่ะเป็นใบยั่งยืนที่ว่ามอบกรรมสิทธิ์ที่ว่า ซื้อขายนั่นแหละใบซื้อขายแต่สิให้ทางในบ้านเพิ่นเขียนบ่แหละ สิมอบให้มื้อนี้น่ะคือว่าจ่ายเงินเจ้าก็มีญาติพี่น้องเจ้า มาใช้มีไผแน่มาเป็นหลักฐานพยานนำกัน ใช้หลานเคยบ่ได้มาบ่
อันนี้เนาะ
ท้องใสเอ้ยคือบ่มานั่งนำกัน
ไปไปนี่คนแบบนั้นไปไปนี้คนนั้นมั้ง
หมดแต่นี่แล้ว
เบิดเท่านี้แม่นบ่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า
อย่าพูดไปมาผู้ใหญ่เป็นว่านะ
ฮะ
ผู้ใหญ่มันออกมาคุย
ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นบ่ได้เว้า
ใช่ ป้าประตูอะไรจ้าอันนั้นมามันเห่าอยู่งงๆ
อืมเพิ่นคุยกันเรียบร้อยพี่ท้องใสมานั่งพี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะถือว่ามื้อนัดมื้อหมายกับ
เปิดทางไฟนะมันเห่า
มาไผ
ทางพ่อตู้เนาะเฮาสิตกลงขายเป็นที่เรียบร้อยนัดกันมื้อนี้ก็ทางพ่อตู้แล้วก็เอาพี่เอาน้องเรา อ่ามาจ่ายเงินจ่ายคำ และเฮือนหลังนี้ก็สิได้เป็นของพ่อตู้บัดนี้ อ่าสุดท้ายก็ ผู้เฮ็ดแม่นเฮาอ่าผู้เมื่อยแม่นเฮาอยากให้เขาได้สุดท้ายก็เป็นเจ้าผู้สิได้มาครอบครอง
อืม
ถือว่าเจ้าน่ะมีบุญวาสนาพ่อตู้เอ้ย อืมเจ้าก็ตกลงสิซื้อเป็นเฮือนเป็นของตัวเองบัดนี้ แล้วเฮา เฮาก็มีนี่เด้มีใบอันนี้มาแล้วเฮาสิให้ทางในบ้านเพิ่นเขียนนี่ อันนี้เนี่ยเป็นใบอ่า มอบ มอบกรรมสิทธิ์และใบซื้อขายว่าซั่นซะ ใบซื้อขายแหละแล้วเพิ่นสิจดลงในนี้เนาะเฮา ในนามเฮาน่ะเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผู้เพิ่นสร้างเฮือนนี่และเพิ่นมอบหมายให้เฮาเป็นตัวแทนของเพิ่น ขายเฮือนหลังนี้ก็บ่แม่นว่ายื่นเงินให้กันได้แล้วก็ต้องมีเขียนใบ มอบให้กันคักแน่มันจังสิได้มีหลักฐานพยานและมีลายเซ็นทั้งในบ้านเพิ่นเนาะ
แม่น
เข้าใจหมดทุกคนนะว่าเฮาเว้า
เข้าใจ
โดยบ่แม่นว่าเฮาสิมาซื้อมือเปล่าเฮาก็มีมาแล้วก็เขียนมอบเขียนเซ็นมีหลักฐานพยานหลายคนเลยหลังจากนั้นแหละจังไปนั่งเขียนอยู่พุ่น แล้วผู้ตู้ก็สิจ่ายเงินเลยบ่
อ๋อน้อง
จ่ายตอนนี้บ่
จ่ายแล้วนะ
จ่ายตอนนี้เลยอยู่นี่แหละ
จ่ายแล้วก็ขอจ่ายแล้ว
เออเออจ่ายแล้วอะไรจังไปเขียนบัดนี้จังไปเขียน
จ่ายเขาเฮือนเนาะถ้าเฮือนเดียวเห็นบ่
โดย
ถ้าเฮือนนี่ไปทวงบ่ได้
บ่ให้ไผมาญาติเจ้าอีก
เออ แล้วนอกจากเราบ่เกี่ยวมันบ่
แม่นเฮือนหลังนี้น่ะขึ้นซิดกับเจ้าเจ้าซื้อเด้อเด้
คือตอนมีผู้อื่นมาถามเฮือนก่อนเฮือนเนี่ยนะก็บ่ได้นั่นบ่ให้เป็นเด็ดขาด
แม่นถ้าว่ามีผู้มาถามเอ้าพ่อตู้เจ้าคือมาอยู่เฮือนหลังนี้โอ้ข่อยซื้อแล้วซื้อน้ำผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้วเพิ่นขายให้ข่อย
อืม อ่า
เจ้ามีหลักฐานเบิดเจ้ามีใบยั่งยืนถ้าไผโอ้เจ้าตัวบ่นี่เจ้าเอาใบอันนี้มาให้เขา
แล้ว
ให้เจ้าไป
แล้ว ยันมายันเราพูดมาว่าประตูของคอย
บ่ไผสิมาเว้าไผ
บ่เฮือนยันว่าว่าพื้นว่าพื้นให้นะเจ้าตกขึ้นเป็นเขาแล้วมันยักบ่นี่
เออ โอ้ละย่านละย่าน
แม่นแล้ว
ท้องใสก็
เพื่อไว้
เพื่อ
บ่กล้ามาเว้าดอก
อ๋อบนบ่เบาแต่ยันว่าพื้น
โดย
ยันยันคนอื่นหัน
โอ้ย่านคนอื่น
คนอื่นบอกว่าประตูคอย
แม่น
อืมอืมอืม
ประตูไปของคอยขับมุงของคอยมัน
เออ
บนปัญญาก่อยเงินออกไปแล้ว
บ่ บ่บ่ เฮาฮู้ว่าเฮือนหลังนี้นะผู้ใหญ่ทั้งเฮาแหละ เฮาจัดการเอง
เออ
ส่วนของคนอื่นน่ะมันมีอยู่ของลุงเฮิมนี่เราซื้อวงกบแหละผู้ใหญ่เพิ่นสิ เฮาสิเอาเงินจำนวนที่ขายนี่มอบให้เขาเขาซื้อวัดเท่าใด
เออ เออ
และบ่ให้ไผมายุ่งเกี่ยวอีก
เออเจ้าเจ้า
อืมโดยเข้าใจ
อยู่เจ้ากันนั้นแหละ อย่าเรียบร้อยเลยโอ้ยอย่าบอกว่าเพิ่นมาเอาหลามของคอยนั่นทำกันทำลงลำบ่เกี่ยว
อืม เออตัวนั้นบ่เกี่ยวผู้ใหญ่
บ่เกี่ยวเขา
ผู้ใหญ่คนอื่นน่ะชุดแล้วแต่เพิ่นอ่ะนะเฮาเกี่ยวกันแต่เฮือนหลังนี้
อืม ก็ เกี่ยวแค่เรือดอกนี้
โดย
เพิ่นว่าโอ้บ่กบของคอยนั่นคอยก็มาเกี่ยว
เออ เฮาจ่ายเงินให้เพิ่นเองตัวน่ะเฮาบ่ให้เจ้าเสียอีก
เออ อันนั้นก็ยังตั้งใจไปเมืองเกียรเออแต่นั่นก็ตั้งใจบ่ได้
โดย บ่มีไผมาเว้าอีกวงกบน่ะเขาซื้อแต่เฮานี่สิจ่ายเงินให้เขา
บาย
อ๋อ
อืม แต่เฮาน่ะสิเป็นคนจ่ายเงินให้เขา
อืม
อืม เพราะว่า เฮือนหลังนี้น่ะผู้ใหญ่ทั้งเฮาน่ะเพิ่นออกลายเบิดเพิ่นมีกันอยู่สามคนที่ว่าเฮือนหลังนี้ และคนอื่นน่ะมีคือลุงเฮิมเนาะเราซื้อ วงกบนี่เบิดเท่าใดแล้วเฮาสิไปให้เราแล้วแล้วแต่ผู้ใหญ่เราสิว่าจังใด
อืม
อืม และมีทั้งเบาแซนนี่ปูนโตนนึงแล้วเฮาก็สิไปจ่ายให้เขาและบ่ให้เกี่ยวกับเจ้า
เออได้เดี๋ยวก็ใจแบบนั้นนะ
แม่นบ่ให้เกี่ยวกับเจ้าเลยเจ้าจ่ายเงินเฮาแล้วแหละเจ้าอยากมานอนเจ้าอยากเอาไผมานอนก็แล้วแต่เจ้าบัดนี้สิทธิ์กับเจ้าเด้
แม่นแหละแม่นแหละ
บ่ได้สิทธิ์กับเฮาเด้หลังจากเฮาขายเด้
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
แล้วแล้วบัดนี้
โดยมีแต่ให้ท้องใสอยู่ถ่าซ้ามันได้หนังสือรถมันให้อยู่ได้บ่คันบ่ให้อยู่เฮาก็สิเอาเมื่ออยู่เฮือนเฮา
เออก็บ่นั่นก็บ่ปานใดแล้วเพราะว่าขออนุญาตเป็น
บ่ปานใด
ว่าพื้นเราว่าเป็นหาไปหากันขับคืนเนาะบ่จะคอย
อืมบ่นอนซื่อๆนี่แล้วแล้วสิไปใช้กลางคืนไปหาปลามาให้แม่เฒ่าแล้วกิน
เออ เออเดี๋ยวอย่าพาไป
จะคนเครื่องมามาแล้วก็สิ อัดไว้นี่บ่ดำเลย
เอ้ยมาพี่ยกเครื่องมาพี่เลยแล้ว
เออยกก็ได้แต่เครื่องเฮาเฮาสิเอาออกบัดนี้คันเจ้าสิยกมาน่ะ
ยกไปเลยแล้ว
ตัวใดผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แหละสิเอาออกมาบัดนี้
เออแล้วแต่นั่นแล้วแต่นั่นนะก็แยกกันสิคอลำเลย
บ่ได้แถมหยังเลยบ่
โอ้จักสิแถม
ก็แถมดี
ไปไป
หยังบัดนี้
กว่าเป็นหม้อหนึ่งหม้อแกงหั่นก็
บ่มีตัวน่ะเพิ่นนึ่งเบิดแล้วตัวน่ะอยู่ในแม่ตู้นึ่งเบิดแล้วตัวน่ะ
มีหยังคัน ของของแถมมันบ่มีบ่
บ่ฮู้ตัวนี้
เอามันไปเลย
ก็มีของแถมก็แถม
ให้
เจ้าที่ชอบแล้วก็ย่อน้ำด้วยย่อ
แน่
มีแต่สิขอแถมพ่อตู้แล้วค่าน้ำมันเมื่อ
น้ำด้วยวะ อันอันที่นั่นกราบ
อืม
แทนแล้ว
ครบแล้วนั้นนะ
เอ้าว่าแนวใดบาดนี้
อ๋อขนมจะกันนับ
อ่าบ่
แค่แล้วก็แล้วแล้ว
แล้ว
ใจนะ
ได้จังว่ากันตัวไหนให้มันจบตัวนี้ก่อน
ใจรถเนี่ย
แล้วก็แล้วไปแล้วแต่ว่านั้นแหละ
ตกลงมุม
อันนี้คันหาเพิ่นบ่นี่เอ้า
ไปวันนั้นละก็เอาธนาตอนนี้เราแค่พื้นมาถาม
มาแม่ท้องใสพี่มานั่งพี่เพื่อน
ถ้าพื้นมาถามไปว่าคือคอยว่านั่นแหละ
แม่นบ่บ่มีไผเด้อบ่มี
คอยว่าคือว่าคือพอตู้ว่าเมื่อกี้นี้พอไงว่าว่าห้องน้ำไปไทยวันอื่นเออไป
โดย
ครับ
พอผู้ใหญ่ใจดีได้คุยกับเพิ่นเด้อืม
เออ พอ เขาบอกกันว่าตานางบ่พอก็ชื่อมาให้
โดยคันว่าเขามามั่งเพิ่นหมายถึงนั่น
เห็นดีนั้นนะ เออไปชื่อมาให้ผลว่าเดี๋ยวว่าเมื่อกี้นี้
ทางนี้นี่เฮาซื้อนี่ตานางทางหน้านี่ อืมนี่เฮาซื้อสามก้อพุ่นมาพี่แม่นเฮาเบิด
แล้วก็ลักเอก
ก้อละยี่สิบเมตรเฮาซื้อ
อ้าวจบนะ
แถมแถม
แล้วถือว่าลักเอกนั่นก็เอา
แถมเลย ตาหนางเลย
เอาแต่คอยเกี่ยวตัวนี้ชื่อ
โอ้เฮาบ่ได้เกี่ยวอะนะ
เดี๋ยวคอยเกี่ยวเฮือนอย่างเดียว
อืม
ถ้าว่าผู้อื่นมาถามก็
มาตามมา
ถามผู้นั้นก็แล้ว
ผู้อื่นมาถามก็ข่อยซื้อแต่เฮือนนี่แหละนี่
ตัวขายพุ่น
เออ
เจ้าเว้าได้นี่เออเรื่องนั่นก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่น
เอาใจเขาแล้ววะอยู่พุ่นมีแต่คอยอยู่
เออ
เอาทางใส่หัว
ซื่อๆได้
แต่ว่าตกลง
ย่อมย่อม
เอาเอาเงินเลย
ก็ยันว่ายันไปตีไป
กระเป๋าเงิน
เอาเงินเลย
เนี่ยยันว่าไปวันนี้วันนี้วันเป็นไปเป็นมาอะไรธนาก็โทรหาไปไม่อยากโทรคนอยู่ไกล
โทรหาเฮานี่บ่มีไผปิ้น
อ่า
โอ้กันนั้นที่
คันคนมาสอเรื่องเฮือนนี่เจ้าโทรหาเฮา
เออ
เออ
ต้องมีเบอร์โทรอยู่ใน
เอาว่าเพิ่นนะนะ
นี่เฮาเบอร์เฮาจะให้เจ้านี่
ว่าเอากันก็ให้ เออแม่เล็กว่าเพื่อเพื่อให้นะนะ
นี่น้ำพ่อบ้านก็มีเบอร์เฮาน่ะมีหยังไผมาสอเรื่องเฮือนโทรหาเฮาแล้วเฮามาเว้า
อ่าก็วันมอบเงินแล้วอ่ะครับ
นับเบิ่งคักแล้วบ่
นับแล้วจะเพิ่นนับอย่างอีกบ่นี่
เฮานับเอาเจ้าสิบ่ย่อขึ้นบ่
ก็ยาวก็ว่าอย่าไปทวงก่อนยังมันแล้วทวงนั้นแล้วมันสอใจเลย
เออ ฮะ
เคยทวงเฮ็ดก่อนนี่ทวงก่อนเออนั่นนะ
ใจ
แต่ก็ว่าว่ากูเล่ากับพระว่าพังไปไปหนา
อืม
นี่โยว่าจะว่าว่าว่ากับอึด
<laughs>
อะไร
นั่งพักผ่อนก่อน
นั่นนะ
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางพ่อตู้กำลัง
เข้าใจนั้น ทำใจกันได้นี่ มามามาชาไปอะไรกับมา
โอ้ย
เป็นน้องคือเก่าหั่นละ
คูนะจะมีมีให้เงินแล้วก็เป็นยังไง
แปลงไปหามาแวคือเก่า
ไป
เออ
ไปมาให้อย่าไปเลยเลยไปกับว่าเป็น
เป็นลูกเป็นหลานคือเก่า
อะไรครับ คือว่าคือก็ว่าเลยว่าเป็นเฮือนเป็นชาติครับมอบก่อยคนเดียว เพื่อนหอบมาหอบมอบไม่ยังมอบไม่แต่ว่าเรื่องเฮือนเป็นเรื่องชาน กับเฮือนห้องน้ำก็บ่เกี่ยวหมดทุกอย่างไปไปไปใส่ไปรถ กันเฮือนหอบประกันเฮือน เป็นว่าอย่างนั้น
มันก็ห้องน้ำก็แทน
แล้วแต่เขาถ้าทำโอ้ยก็ห้องน้ำ
โดย
โอ้แถมบ่แถมก็อยู่นี่ก็ไทยคือ
ก็เอา ไปไปก็ไป แต่เฮือนนี่ก็อยู่คนเดียวแล้วนี่เป็นเป็นเป็นมาทุกถุงว่าบอกประตูว่าค่อยๆยังค่อย ค่อยบ่ว่ายังเลย
โดย
พอบอกเงินไปแล้ว
โดย
คำว่าเสียไปนำก็จับไปได้เงินไปเมื่อไหร่นับไปไปอยู่ไกลเลยมีโทรศัพท์ไปซื้อน่ะ
ไปเจอ
นี่ฮะตัว
โดยเนาะอ่ะ ครบคักแน่บ่
อ๋อครับแล้วแต่นับบังลุงมันแล้วแล้วอะไรเลย
นับแล้วเนาะ นับเอ๊ะคันบ่คักบ่ทันได้แกะคัก
เนาะ สาธุเนาะมื้อนี้ก็ทางสบุญได้มาเป็นตัวแทนหรือว่า
นับบังลุง
อ่าเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าได้สร้างเฮือนหลังนี้ในเมื่ออ่ามัน เป็นไปได้นี่แล้วทางผู้ใหญ่ก็ตกลงขายเนาะตอนนี้เฮาก็ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รับเงินจากทางประตูค้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอให้ทางประตูก็ให้ค้ำหน้าคูณหลังให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อยู่เฮือนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อประตูเด้อ
จ้า สาธุ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้า คิดมาหาได้ให้หาขึ้นเกินให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค้ำหน้าคูณหลังเด้อสาธุ
นั่นแล้วอยากมาเรียก หนึ่งต้องมาก็ช่องหมื่น
โดย
ช่องแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวมดทันนับเบิ้ง
เบิ่งนับนับเบิ่งก่อนเด้อ
นับเบิ่งตัวปลายมัน
นี่อันนี้บ่อันนี้ก็นับแล้วยันหลงถอดเนาะ
นับตัวปลายปลาย
นับแล้วนับมึงมดทัน
อืม อ่ะนับให้มันฮอดร้อยใบนับเป็นบ่ เอาให้เจ้านับซอย
ไม่
เออให้มันฮอดแล้ว
นับเด้ก็ไปเอาวันนึงก็นับ
ไม่ไม่มัดหนึ่งแสนมัดหนึ่งแปดสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เวลามาจ่ายนี่ต้องห้าม
นับแปดตอน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เรือเลยส่งขึ้นคันบ่พอตื้มใช้นี่เด้
สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปด
ครับตัวนี้
แปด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 หมื่นนั่น
สิบแปด แปดสิบเก้า
หมื่นตัวนี้
เอาไปเพื่อหาหมื่นเลย
เก้าสิบ
นี่สองสองหมื่น
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยตัวนี้ฮอดร้อย
สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้
ตัวนี้นะแปดหมื่นบ่
แปดหมื่น เขาออกมือนั่นเลยออกมือนั่นก็ออกแล้วมือนั่น
นับเบิ้ง
ตั้งแต่สองหมื่นห้าพัน เอาเจ้าหมื่นห้าพันนั่น
อันนี้ครบเนาะตู้เนาะ
อ่านี่หมื่นห้าพันป่ายมันนี่ เหลือตอนมันจะเหลือตอน
ตัวนี้ห้าพัน
อืมก็ป่ายมันนี่
ตัวนี้พอดี
อืม
อ่า
จบ จบ
ตัวนี้ห้าพัน ตัวนี้แปดหมื่น
นั่นแหละ
ใส่อันนี้ก็เป็นแสนหนึ่ง
แสน
ตัวนี้เป็นห้าพันขาดอีกหมื่นหนึ่งเด้
อ๋อก่อนเขาก็
ฮะอันนี้มันแสนหนึ่งตัวนี้
แสนหนึ่งเป็นช่องแสนห้าพันนะ
สองแสนห้าพันเหลืออีกสิบพัน
พัน
เอานี่เด้นี่ตัวนี้แปดหมื่นนี่ตัวนี้สองหมื่นนี่เด้
สิบ
อืม
แปดหมื่นใช่
เออขาดอีกสิบหมื่น ขนาดสิบพัน
นำ
ไปไว้ใส่เนาะบัดนี้ไว้เจไรบัดนี้
คือแบบนั้นว่าลายมันลงคือแบบนี้
หาดลงเลยเอ้าสินับเปิด อืมอ่ะสินับแนบนี่น้องไอ้พอตู้แล้วนับแล้วสินับอีกอยู่ใน เอฟ ซี สบุญคือว่านับเนาะ
แม่นแหละทางคนอื่นนับมันบ่คักคือเจ้าของนับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาว สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะพี่น้องไอ้ประตู ยังอีกหมื่นหนึ่งเราเอามาบ่พอ <laughs> ประตูเขาเนาะ
ไปแล้วบัดนี้
ฮะ
ไปเวียกแล้วบัด
ไผเจ้านะ เอ้าเฝ้าไปแท้บ่ทันได้แล้วอยู่
บ่แล้วพูดไปยามถาก
อืมจ่ายเลยยังบ่ทันได้เขียนใบมอบอยู่
บ่แล้วพูนเพิ่นสิเพิ่นเขียนดอกเออนี่มาเพิ่นให้มานั่งนำซื้อดอก
โอ้ โอ้พอเห็นตอนเป็นพยานตอนจ่ายเงินเนาะ ถือว่าได้รับผู้มีพยานหลายคนพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้องเพิ่นนี่แหละมานำกัน
บ่เข้าใจเราไปก็
โดยโดยขอบใจได้หลายเด้อ
ทุกคนมันแล้วแต่มือถอดแต่บอลแล้ว
โดยเพิ่นเนี่ยเป็นผู้ซื้อดินพี่น้องเอ้ยและเพิ่นมาเป็นนั่งเป็นหลักฐานพยานนำกัน
โอ้ผมว่าในกองทิพย์อะไรเนาะ
ใบหย่า
มานั่งเป็นหลักฐานพยานนำกันบัดนี้แหละประตูยังเมื่อเอาอีกมันบ่พอบัดนี้ เอ้ารุนออกซะ
นับแต่วันที่
ว่องไวพอลงมันก็ลง
<laughs> ลงนี่ได้อยู่เฮือนผู้ลงอยู่นี่ยังพอว่า
ลงก็บอกอยู่แล้ว
<laughs>
บอกเจ้า
สิได้เฮือนงานนี่ลงหน้าลงหลัง
เออก็นอนงามเนาะไม่งาม
ตื่นเต้นนี่แหละ
เออนอนรับได้บัดนี้บ่แม่นว่าสินอนบ่รับ
ก็บอกแล้วก็เฮือนก็ใครยังใครบ่นอนใช้คอยก็ตัวนั้นเอา
ก็นอนพี่แล้วบัดนี้
เป็นแล้วนี่
อืม
จำเป็นนอนแล้วเนาะ
จะเป็นแล้วว่าก็เฮือนใครก็ยังมา
อืม
เพื่อนก็ขายแล้วเหรอ
ที่
ขายแล้วก็บ่ได้ให้มั่งเราอยากนอนก็นอนเราว่าเราเว้าอยู่
เอาว่าอยู่แต่ว่า
ผู้เพิ่นนับเงินน่ะพี่น้องเอ้ย
เว้าซื่อๆหั่นแหละเนาะ
เขาก็มาอยู่แล้ว
ฮะแล้วเจ้าก็มานอนนี่เป็นหยัง
แต่ทำอิฐเขาก็เว่าดีก่อนแหละ <laughs> บัดเทิงไปเขาก็ให้นี่
อืม
คือคือคือชาวบุญเว้านั่นน่ะติดนี้ก็ได้บัดนั้นบัดมา
โอ้ เออจังได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลดน่ะ
อ๋อ
<laughs> มันเป็นไปแบบนั้นแหละ
เออ
ตาหนาพุ่น
แต่เก่าหันว่าเออ
ตอนเย็นก็ยังดี
เดือนนั้นเดือนนี้ก็ได้
นี่เฉพาะเฮือนเนาะนี่เนาะ
ตะกี้บ่แล้วนี่ตะกี้พ่อตู้แล้วก็ว่าสิจ่ายนั่นเอาบัดนี้เราเราจ่ายเบิดแล้วว่าก็เลยลดลงมา
นี่ครับที่นี้นะครับน้องด้วยนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า
นั่น ติดนี่ก็ยัง
นี่ว่าเปิดเฮือนอย่างเดียวนี่
ครบบัดนี้ อืมถือว่าครบ สองแสนกับหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทได้ครบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมดเฮือน อยู่แค่เฮือนอย่างเดียว
มีแต่ อืม
อื่นบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
อืมคนคนอื่นบ่มีบ่มาเกี่ยวบัดนี้
เกี่ยวคือกันนะคือไผ
เจ้าจ่ายเรียบร้อยแล้วมีแต่เฮาสิไป เขียนใบ มอบกรรมสิทธิ์ให้เจ้าบัดนี้ อันนี้นี่คือใบยั่งยืนนี่ซื้อขายที่ดินอืมเฮือนนี่ใส่กันนี่เฮือนนี่เขียนต่อมานี่บัดเลย
มา เขียนนี่นี่เราได้ยังจะไปนั่งอยู่ใช่หัน
อืม
เออ
เขียนเลยบ่ยันว่ายันว่าเอา
เออมามาบิกหันบิกอะบิกอันนั้นทิมเลย
คะแนนว่าเจ้าบอกว่า
หาในบ้านก็บ่มีมิก
เอาทิมแล้วบิกเอาเอาถือมาเรียบร้อยเลยเห็นเขียนแล้วบัดเขียนบ่ได้หัน
โอ้ เอา
สบาย
พร้อมเขียนนำกันนั่นแหละ
เอาให้ทางอัน
ผิดถือกับเบิ่งนำกันได้บ่จักได้บ่เป็นได้บ่เคยเขียนจังซี่
ในบ้านเพิ่นเขียน อ้าว บ่เคยจักเทื่อบ่เจ้าก็ได้
แม่นเลย
โอ้เอาอย่าให้มันผิดเด้จ้ะเจ้าก็ซื้อมาใบเดียว
เอ้าก็ปอบกันเด้
อ้าว
คันเจ้าเป็นเจ้าเจ้าเป็นเขียนเจ้าเขียนแล้วมาละเอียด เจ้าเขียนให้เรา
อืม
บอก
อืมอืมอืม
ซะเขียน
กันแล้วนะมึงไง
เอามีแต่ลงไปพุ่นนะเฮาอยากเขียนอยู่ผู้เฮามันฮ้อนได้อยู่นี่นะไปอยี่นั่ง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าจ่ายเงินมานี่ก็มีหลักฐานพยานญาติพี่น้องผู้ตู้มาครบทั้งในบ้านเพิ่นนำอยู่ถือว่าจ่ายสำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้จ่ายเงินถือว่าตกเป็นเฮือนผู้ตู้ค้ำหลังจากนี้เนาะจบคลิปนี้เลยสบุญสิไป เขียนใบมอบให้เราให้เป็นเฮือนของเราเพื่อเป็นหลักฐานพยานแล้วก็ มีลายเซ็นของสบุญมอบเฮือนหลังนี้ขึ้นเป็นสิทธิ์ของผู้ตู้ค้ำบัดนี้ คือท้องใสนี่ก็บ่ยุ่งเกี่ยวหยังอีกแล้วเพราะว่า อ่าเบิดสิทธิ์แล้วตอนนี้เป็นของผู้ตู้ค้ำเบิดตอนนี้นะอ่าทางสบุญก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้ถ้าต่อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ถือว่าจ่ายเงินสำเร็จเสร็จสิ้นไปก็มีแต่ให้ค้ำหน้าคูณหลังเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ว่ามาช่วยสร้างเฮือนหลังนี้เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าจ่ายเงินสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยเนาะต่อกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาสิขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี สบายดีบ่ตู้
สบายดี
โดย อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
ว่าถึงถึงว่าแล้ว